เจ๊กบบางลำพูเปิดตัวน้องสาวครั้งแรก สวยหวานคนละสไตล์กับพี่ ด้านชาวเน็ตแห่ชมสวยทั้งบ้าน แถมหน้ายังคล้ายนางเอกจีน เป็นอีกหนึ่งคนดังบนโลกออนไลน์สำหรับเจ๊กบบางลำพู หรือเจ๊กบด่าผัว แม่ค้าขายอาหารตามสั่งปากแซบดาวติ๊กต็อกที่มีฝีปากเป็นเอกลักษณ์ พร้อมทาหน้าขาวๆไปจนถึงการแต่งตัว และฝีไม้ลายมือการทำอาหารจัดว่าเด็ด จนเป็นที่รู้จักของชาวเน็ตมากขึ้นทุกวัน ล่าสุดเรื่องราวของเจ๊กบ ถูกหยิบยกมาพูดถึงอีกครั้ง เมื่อทางเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ มีการเผยภาพน้องสาวของเจ๊กบ ที่สวยไม่แพ้พี่สาว แต่มีความหวานและมีรอยยิ้มที่ละมุนมาก เป็นคนละสไตล์กับเจ๊กบที่จะออกไปทางแซบเสด็จสำหรับน้องสาวของเจ๊กบหรืออาน้อง ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี ส่วนเจ๊กบอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี โดยอาน้องมีหน้าที่คอยช่วยงานที่ร้านอาหารของเจ๊กบนั่นเอง ซึ่งหลายคนก็ชมว่าสาวๆบ้านนี้ สวยกันทั้งบ้านเลย บางก็ชมว่าอาน้องทรงเหมือนนางเอกหนังจีนเลย สวยละมุนมากค่ะ